สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของสไปเดอร์แมนกันดีกว่าครับ แต่ถ้าว่าเราจะพูดถึงเรื่องราวของสไปเดอร์แมนธรรมดาเนี่ย มันคงธรรมดาเกินไปนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงสไปเดอร์แมนร่างเทพกันนั่นเองครับ ซึ่งมันเทพขนาดไหนนะครับผมบอกได้เลยนะครับ ว่ามันสามารถสู้กับซูเปอร์แมนได้เลย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือ Cosmic Spider-Man หรือว่า Spider-Man ที่ได้รับพลังของกัปตันยูนิเวิร์สมานั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าพลังของกัปตันยูนิเวิร์สเนี่ยเทพมากๆนะครับ และก่อนที่จะไปพูดถึงสไปเดอร์แมนตอนได้รับพลังมาเนี่ย เรามาอธิบายกันก่อนดีกว่าครับผมว่าพลังของกัปตันยูนิเวิร์สคืออะไรกัน เจ้าสิ่งนี้นะครับผมมีชื่อว่า Uni Power นั่นเอง มันคือพลังของจักรวาลนั่นเองครับผม เป็นพลังที่จะทำให้ผู้ใช้นั้นมีพลังเก่งทำได้ทุกอย่างในจักรวาล แต่พลังนี้นะครับจะเป็นพลังที่เลือกผู้ใช้เองนะครับผม โดยมันจะเลือกผู้ใช้ในยามที่จักรวาลอยู่ในภาวะวิกฤต หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ มันก็จะเลือกผู้ที่ถูกเลือกมาคอยปกป้องจักรวาลนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับผมเดดพูลนั้นก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกของพลังนี้เช่นกัน สามารถไปตามดูได้ในตอนที่เดดพูลนั้นสู้กับธานอสนั่นเองครับผม search ไปได้เลยครับ เคยทำไว้นานแล้ว ซึ่งหากใครอยากย้อนกลับไปดูก่อนเนี่ยก็ให้เวลาย้อนกลับไปดูนะครับ 3 2 1 โอเค โอเค เรามาพูดถึงเรื่องราวของสไปเดอร์แมนกันต่อเลยดีกว่า คือเรื่องราวมันมีอยู่ว่านะครับผมเหล่าวายร้ายนั้นรวมพลังกันและจัดการเหล่าฮีโร่นะครับ ซึ่งเหล่าวายร้ายเนี่ยก็ได้ข้อได้เปรียบเหล่าฮีโร่อยู่มากนะครับผม อย่างที่เรารู้กันเนี่ยวายร้ายนั้นฆ่าคนได้วายร้ายสามารถจัดการคนได้ แต่ฮีโร่นะครับมีข้อจำกัดอยู่มากมายเพราะพวกเขามีความดีงามอยู่ในหัวใจ ซึ่งนั่นแหละครับผมทำให้วายร้ายนั้นชิงความได้เปรียบไป แต่ทว่าจักรวาลก็คงไม่ยอมหรอกครับผม จักรวาลก็เลยได้ส่ง Uni Power มาให้สไปเดอร์แมนนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสไปเดอร์แมนที่ได้พลังนี้ไปนั้นมันเทพมากๆนะครับผม โดยในตอนที่สไปเดอร์แมนได้พลังนี้ไปเนี่ยครับเขายังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าเขาได้ เพราะมันเกิดจากอุบัติเหตุที่มหาลัยนะครับผม จักรวาลนั้นหาวิธีให้พลังอย่างแนบเนียนนั่นเอง ซึ่งสไปเดอร์แมนก็ไม่รู้ตัวหรอกครับว่าเขามีพลังเทพขนาดนี้ เขาแค่รู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นมากๆ และเขาก็สามารถจัดการพวกตัวร้ายได้อย่างง่ายดาย ตัวร้ายระดับเทพที่สไปเดอร์แมนร่าง Cosmic สามารถจัดการได้นะครับก็คือดราก้อนแมนแล้วก็ไตรเซนติเนลนั่นเอง โดย 2 ตัวนี้นะครับอาจจะดูไม่เก่งมากนะครับผม แต่เราจะอธิบายให้ฟังว่าดราก้อนแมนเนี่ยถือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่เก่งรองลงมาจากอัลตอนเลยครับผม คือรองจากอัลตอนมาก็ตัวนี้แล้วอะคือเก่งโคตรๆครับ แต่สไปเดอร์แมนนั้นสามารถชนะด้วยมือเปล่าได้ ส่วนไตรเซนติเนลนะครับผมก็คือเซนติเนลร่างรวมของ 3 ตัวนะครับ ซึ่งมันก็โคตรเทพอยู่ดีครับผม ท่านผู้ชมลองดูในหนัง X-Men Day of Future Past นะครับ ว่าเซนติเนลตัวหนึ่งเนี่ยฆ่า mutant ไปกี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคือไอ้ศัตรูที่มันอาจจะดูฟังก์ชันไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่จริงๆมันเก่งมากนั่นเอง ซึ่งเราจะเปรียบเปรยความเก่งให้ชัดเจนนะครับสไปเดอร์แมนร่างนี้นะครับผมเก่งขนาดที่ว่าต่อยเดอะฮักกระเด็นไปบนอวกาศได้ครับ แล้วก็ต้องไปลากเดอะฮักกลับลงมาที่โลกด้วย เพราะว่าเดอะฮักหาทางกลับโลกเองไม่ได้ ซึ่งนั่นแหละครับผมก็คือพลังความแข็งแกร่งที่สามารถเอาชนะตัวร้ายพวกดราก้อนแมนได้ เก่งขนาดไหนล่ะครับ เก่งขนาดนี้โคตรเก่งเลยครับผมต่อยเดอะฮักลอยไปอวกาศได้แล้วก็ต้องบินไปเอาเขากลับมาอะไรแบบเนี้ยคือพลังมันเกินไปครับผม แต่ถ้าว่าข้อเสียก็มีอยู่ครับของพลัง Uni Power เนี่ย คือหลังจากที่สไปเดอร์แมนเสร็จภารกิจของเขาในการกอบกู้จักรวาลกอบกู้โลกแล้วนะครับ พลังก็จะออกจากตัวของเขาไป เหมือนว่าเสร็จกิจแล้วอ่ะกูก็ปล่อยมึงกลับสู่สภาพเดิมเอาพลังกลับคืนมา พลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ไม่ควรอยู่กับใครสักคนนะครับผม ซึ่งในจักรวาลโลกแห่งความเป็นไปได้เนี่ยก็มีอยู่หลายแบบใช่ไหมครับ ในจักรวาลหลักเนี่ยหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วพลังก็ออกไปจากตัวสไปเดอร์แมน แต่ถ้าว่าในจักรวาลที่ 91110 นะครับผม พลังนั้นไม่ได้จากตัวของสไปเดอร์แมนไป ซึ่งนั่นนะครับทำให้สไปเดอร์แมนนั้นกลายเป็นกัปตันยูนิเวิร์สนั่นเอง ซึ่งเขาก็มีพลังระดับเทพเลยนะครับผม และนี่แหละครับผมก็คือเรื่องราวสั้นๆที่สรุปให้ฟังนะครับว่าครั้งหนึ่งในจักรวาลเนี่ยครับสไปเดอร์แมนก็เคยมีพลังระดับเทพนะครับผมฮีโร่ขวัญใจมหาชนคนนี้นั้นไม่ได้กระจอกอย่างที่เราคิด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นั่นเอง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ผมต้องขออภัยด้วย และในวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนละ บ๊ายบาย